เดินไปตามความฝัน ห่างไกลก็ยังจะฝัน แต่มันในวันนั้น ลุกนั่งก็ยังไม่ไหว กายที่มันเหนื่อยล้า แต่ใจชุดขาเอาไว้ ฉันจะเดินต่อไป ดังใจที่ฉันต้องการ ไม่มีทางที่ฉันจะหยุด ทุกก้าวที่ฉันจะยึด แม้ทางจะไกลสุด ฉันจะฝ่าฟันไป
เมื่อวันวานที่มันบันใจ หยุดไว้แล้วก้าวไปต่อ ใครที่ไม่เคยท้อ แต่ขอให้ลุกขึ้นใหม่ ยังมีความหวังดี ของน้องพี่ที่คอยมอบให้ ในวันที่มืดมิด มีแสงสว่างรออยู่ปลายทาง
กลับมาหนักแน่น ไม่มีทางที่ฉันจะหยุด ทุกก้าวที่ฉันจะยึด
และนะครับก็ จริงๆแล้วผมอยากขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณโอกาสที่ผมได้กลับมานะครับที่บ้านเกิดแล้วก็ทำทีมชลบุรีนะครับเมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้วตอนนี้ผมเริ่มเป็นโค้ชเชียงราย นะครับแล้วก็ ผมใฝ่ฝันมาตลอดว่าวันหนึ่งนะครับจะกลับมาเป็นโค้ชชลบุรีนะครับแต่ว่า ตอนนั้นนะมันเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเป็นโค้ชเชียงรายแล้ว ก็ชลบุรีนะครับเป็นทีมที่นะครับ มีแต่โค้ชที่เก่งๆมากนะครับผมก็แค่ใฝ่ฝันนะครับว่าอยากจะกลับมาบ้านเกิดนะครับแค่ฝันนะผมก็คิดว่าผมคงทำไม่ได้นะครับแต่ใน 12 ปีนะครับหลังจากวันนั้นนะครับที่ผมเป็นโค้ชเชียงรายครั้งแรกแล้วก็มาจนถึงวันนี้นะครับผมได้ทำความฝันของผมสำเร็จแล้วนะครับเพียงแต่ว่าโอเคด้วยผลงานหรือด้วย สิ่งที่ทุกคนคาดหวังนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นมันตามที่ผมพูดเลยนะครับก็ ผมขอยุติบทบาทนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชลบุรี FC ตั้งแต่วันนี้นะครับแต่ว่าผมอยากขอบคุณโอกาสและกันที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับกับพี่นพนะครับคุณนพสิงห์โตทองที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นนักฟุตบอลนะครับตอนนั้นผมอยู่ไฟฟ้านะครับแล้วก็คุยกับพี่นพที่กลับมานะครับในเลก2ตอนที่ปีที่ชลบุรีได้แชมป์นะครับ ในครั้งนั้นนะครับแล้วก็กับครั้งนี้นะครับที่ได้กลับมาผมว่า มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับก็ ผมขอโทษนะครับที่ผมทำให้ ไม่ได้ตามที่ผู้บริหารต้องการนะครับแล้วก็ผมทำไม่ได้ที่แฟนบอลชลบุรีคาดหวังนะครับทุกคนเสียใจแต่ว่าคนคนหนึ่งที่เสียใจมากที่สุดคนนั้นก็คือผมแหละนะครับผมคิดว่านะครับในเมื่อไม่ดีพอก็ต้องเปิดโอกาสให้กับคนที่เข้ามาทำให้มันดีกว่านี้แล้วก็ยกระดับให้ทีมชลบุรีนะครับไปสู่เป้าหมายที่ทุกคนวางไว้ นะครับพอผมอาจจะออกจากทีมชลบุรี FC ได้แต่ว่าผมจะออกจากจังหวัดชลบุรีไม่ได้นะครับเพราะบ้านผมอยู่นี่นะครับอย่าไล่ผมออกจากชลบุรีเลยนะครับเพราะว่าบ้านผมอยู่นี่ยังไงไม่ว่าผมจะเป็นโค้ชที่ไหนผมก็ต้องกลับมาที่ชลบุรีอยู่ดีนะครับก็เจอกันก็ทักทายแล้วก็ขอโทษจริงๆนะครับแต่อยากให้รู้ไว้ว่านะครับถ้าให้ผมกลับไปแล้วผมคิดว่าต้องแก้ไขตรงไหนผมไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขเพราะว่าผมให้ชีวิตแล้วก็ผมทำด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับใน8นัดนี้นะครับแต่พอมันออกมาไม่ได้นะครับเราก็ต้องกลับมามองตัวเองว่าโอเคความทุ่มเทที่เรามีให้หรือการทำงานหนักแสดงว่าเราอาจจะคุณภาพนะครับไม่ดีพอผมก็ต้องไปพัฒนาและปรับปรุงตรงนั้นนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ใน8นัดที่แฟนบอลเข้ามาชมเข้ามาเชียร์นะครับแล้วก็ไม่ได้ผลงานการที่ต้องการแต่ทุกคนก็จะมา support นะครับผมบอกตลอดว่านะครับไม่ว่านักเตะหรือโค้ชหรือใครก็แล้วแต่นะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าท้ายสุดนะคนที่จะอยู่ สิ่งที่จะอยู่คู่กับคนชลบุรีนะครับก็คือทีมชลบุรี FC นะครับก็ support ทุกคนฉลามตัวนี้ต่อนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าโค้ชที่จะเข้ามาก็ ต้องการกำลังใจจากทุกๆคนนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนฉลามตัวนี้ให้ดีขึ้นนะครับได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากบอกนะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับก็ผมไม่ได้เสียใจที่ มันผ่านไปแล้วแต่ว่าผมจะดีใจว่าครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผมทำความฝันของผมได้เป็นจริงไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมจะไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าถ้าไม่ได้กลับมาครั้งนี้นะครับแล้วผมเลิกงานโค้ชโดยที่วันหนึ่งไม่ได้เป็นโค้ชชลบุรีเลยผมคงเสียใจมากๆนะครับแต่วันนี้ผมได้มาแล้วแล้วผมพยายามที่จะเต็มที่แล้วนะขอโทษจริงๆนะครับกับแฟนบอลกับคนชลบุรีที่คลั่งไคล้ฟุตบอลแล้วก็อยากเห็นฉลามตัวนี้นะครับไปสู่